โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่ แปดสิบสาม ไปยังแนวหน้า ฉินเฟิงกับโจฮาวต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากถึงจะสามารถสลัดหลุดคนเหล่านั้นได้ทั้งสองปฏิเสธไม่คิดจะเข้าร่วมกับองค์กรใดๆ กว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นเวลาก็ล่วงเลยไปถึงสิบโมงเช้าแล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่าวันนี้ยังไงโจฮาวก็ไปเรียนสายเมื่อฉินเฟิงมาถึงโรงเรียนคลาสของเขาก็เริ่มเรียนวิชาที่สองไปแล้ว ฉินเฟิงเคาะประตูเฉิงเฉาเมื่อเห็นอีกฝ่ายก็รู้สึกโกรธขึ้นมาทันที ไปยืนหลังห้องแล้วตั้งใจฟังบทเรียนให้ดี เฉิงเฉากล่าวด้วยสีหน้าเฉยชาครับอาจารย์ ฉินเฟิงพยักหน้าเขาไปยืนหลังห้องจริงๆแม้จะถูกลงโทษโดยการไม่ให้นั่งเจ้าตัวก็ไม่บ่นอะไรในขณะที่คนอื่นๆในคลาสต่างก็มองไปทางฉินเฟิงด้วยแววตาที่แตกต่างกันออกไปบางชื่นชมบางดูถูกและบางคนก็แสดงออกถึงความเป็นห่วง เพราะท้ายที่สุดแล้วฉินเฟิงได้แสดงถึงความร้ายกาจในวิชาปืนว่าไม่ได้ด้อยไปกว่าอาจารย์ที่สอนเลยแต่ยังไงซะพวกเขาก็เป็นนักเรียนคลาส Ability และสิ่งที่พวกเขาต้องเชี่ยวชาญจริงๆก็คือการใช้พลังพิเศษทุกคนในชั้นเรียนต่างรู้เกี่ยวกับระดับ Ability ของกันและกันมีเพียงฉินเฟิงเท่านั้นที่พวกเขายังไม่ทราบคนในคลาสส่วนใหญ่คาดเดาว่าในด้านการใช้ Ability ของฉินเฟิงคงไม่ดีนักและเขาอาจจะต้องสลับอาชีพไปเป็นมือปืนในอนาคต และประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ ฉินเฟิงไม่สามารถเข้ากับคนอื่นๆในคลาสได้ โชคยังดีที่อาจารย์เริ่มสอนต่ออย่างรวดเร็วดังนั้นคนในคลาสเลยเกิดเลิกสนใจฉินเฟิงหันมาเพ่งสมาธิไปกับเรียน ดังเดิม หลังจากผ่านพ้นบทเรียนไปกว่าสองชั่วโมงแล้วเสียงประกาศบอกเวลาก็ดังขึ้นฉินเฟิงเดินไปหยุดอยู่เบื้องหน้าของเฉิงเฉา สีหน้าของเฉิงเฉาดูเคร่งเครียดเขาดุฉินเฟิงโดยไม่สนใจว่ามีนักเรียนคนอื่นอยู่รอบๆฉินเฟิงเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันคราวนี้เธอเริ่มไม่สนใจที่จะเรียนในวิชาของฉันเหมือนของอาจารย์หยางแล้วเหรอ อาจารย์ครับ ผมมีอะไรบางอย่างจะบอกอาจารย์ ฉินเฟิงเลี่ยงประเด็นของเฉิงเฉาเขาจะไม่สนใจเรียนวิชานี้ได้อย่างไรหากไม่มีวิชาของเฉิงเฉาฉินเฟิงอาจไม่มาโรงเรียนแล้วก็ได้มันคืออะไร คงจะเป็นเหตุผลที่ทำให้มาสายในวันนี้สินะตั้งใจเล่ามาให้ดีไม่อย่างนั้นวันนี้ฉันจะไม่ฟังคำแก้ตัวอะไรของเธออีก อารมณ์ของเฉิงเฉาบูดบึงแต่ฉินเฟิงก็ไม่ชักสีหน้าใดๆตอบโต้กลับไป ใบหน้าของเขายังคงเยือกเย็นดังเดิม สงบนิ่ง ไม่หวาดกลัวหรือหวั่นเกรง เฉิงเฉาไม่เคยเห็นนักเรียนแบบนี้มาหลายปีแล้ว ฉินเฟิงพยักหน้า พลางหยิบตาสัญลักษณ์ขนาดเท่าฝ่ามือออกมา มันเผยถึงตัวอักษร G ที่ใช้กันโดยทั่วไปในพันธมิตรมนุษยชาติ อาจารย์ครับ ตอนนี้ผมน่าจะสามารถเข้าร่วมปฏิบัติการปราบปรามกองทัพซากศพได้แล้วใช่ไหมครับ มองไปยังตาสัญลักษณ์ตรงหน้า ปากของเฉิงเฉาอ้ากว้างเป็นรูปตัวโอ ในชั้นเรียน นักเรียนที่ยังไม่ได้ออกจากห้องเมื่อเห็นสิ่งนี้ ดวงตาของพวกเขาก็เบิกกว้าง นั่นมันตาสัญลักษณ์ผู้ใช้พลัง ฉินเฟิง นายผ่านการรับรองแล้วอย่างนั้นเหรอ ว่าไงนะ ไหนไหน ขอฉันดูหน่อย ในพริบตา นักเรียนเกือบทั้งชั้นก็พุ่งเข้ามา มุงดูตาสัญลักษณ์ของฉินเฟิง มันจะใช่ของจริงเหรอ หนึ่งในนั้นเอ่ยออกมาอย่างไม่แน่ใจ ในหัวใจรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะท้ายที่สุดแล้ว ฉินเฟิงเป็นแค่นักเรียนใหม่ แถมยังเป็นนักเรียนที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนอีกด้วย เวลานี้ในหัวใจของเฉิงเฉาก็สับสนเช่นกัน ตอนแรกเขาเองก็สงสัยว่าตาสัญลักษณ์นี้เป็นของปลอมหรือไม่ แต่ด้วยประสบการณ์หลายปีของตนเอง เจ้าตัวรู้สึกว่าตานี้ไม่เหมือนกับของปลอมเลย มันจะเป็นของจริงหรือปลอม ลองตรวจสอบดูก็จะรู้เอง ฉินเฟิงส่งตาสัญลักษณ์ผู้ใช้พลังให้กับเฉิงเฉา เฉิงเฉารับตาสัญลักษณ์มา เปิดอุปกรณ์สื่อสารด้วยความอยากรู้อยากเห็น และเริ่มสแกนรหัสส่วนบุคคลด้านล่างที่ไม่มีใครสามารถปลอมแปลงมันได้ ไม่นานนัก ข้อมูลของฉินเฟิงก็ปรากฏขึ้น และเวลาข้างต้นในการรับรองก็เป็นเมื่อราวๆสองชั่วโมงที่แล้ว เฉิงเฉาในเวลานี้ถึงกับขั้นสูดหายใจลึก ในความเป็นจริง คนที่เพิ่งตื่นขึ้นแล้วมีความแข็งแกร่งไปถึงเลเวล G เลย มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไร ยกตัวอย่างเช่น เฉิงเฉาได้รู้มาว่าในคลาสผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ มีอัจฉริยะที่เรียกกันว่าโจฮาวยู เด็กคนนี้ยังไม่ได้รับการฝึกฝนใดๆจากทางสถาบัน แต่เขากลับสามารถทำการทดสอบพลังโจมตีได้มากกว่า ห้าร้อย แต้ม หรือกล่าวได้ว่ามีความแข็งแกร่งอยู่ในเลเวล จี หนึ่ง ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่การมีความแข็งแกร่งข้างต้นกับการได้ครอบครองตาสัญลักษณ์ผู้ใช้พลัง ทั้งสองสิ่งนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และท้ายที่สุดแล้ว มันจำเป็นต้องออกไปล่าสัตว์ร้ายกว่า สองร้อย ตัว ในระยะเวลา สาม วัน อย่างไรก็ตาม เมื่อวานนี้ชินเฟิงยังเข้ามาเรียนอยู่เลย นี่ เธอไปเข้ารับการทดสอบตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เฉิงเฉาพูดติดๆขัดๆเล็กน้อย ชินเฟิงยังคงมีท่าทีสงบ เขาตอบกลับไป ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ผมเคยถามอาจารย์แล้วเหรอครับ ว่าตราบใดที่ผ่านการรับรองว่าเป็นผู้ใช้พลังเลเวล G อาจารย์จะอนุญาตให้ผมไปที่แนวหน้า เพื่อเข้าร่วมภารกิจปฏิบัติการปราบปรามกองทัพซากศพตามที่สัญญากันไว้ เชิงเฉาอึ้งไปชั่วขณะ เขาไม่ได้สัญญาเอาไว้สักหน่อย เพียงแต่บอกว่าถ้าชินเฟิงครอบครองตาสัญลักษณ์ผู้ใช้พลังเลเวล G ก็ถือว่ามีคุณสมบัติที่จะได้ไป เพราะแบบนั้นเธอเลยตัดสินใจไปขอรับการทดสอบในอีกสองวันต่อมา ว่าแต่เธอเอาเวลาที่ไหนไปฆ่าสัตว์ร้าย เชิงเฉาเอ่ยถามด้วยความใคร่รู้ ในช่วงหลังเลิกเรียนตอนเย็นครับ ชินเฟิงกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา หากแต่เสียงนี้สำหรับคนอื่นๆ มันสะท้อนอยู่ในรูหูราวกับเสียงฟ้าผ่า หลังจากช่วงเย็นในทุ่งลา ทั้งหมดต่างทราบกันดีจากคำสอนและคำบอกเล่า ว่ามันอันตรายเสียงเพียงใด มันคือเวลาที่สัตว์ร้ายนับไม่ถ้วนต่างออกหากิน แต่ตอนนี้ชินเฟิงไม่เพียงออกไปล่าในช่วงกลางคืน แต่ยังสามารถสังหารพวกสัตว์ร้ายกว่าสองร้อยตัวลงได้อีกด้วย เธอมันบ้าไปแล้ว เชิงเฉาตกใจจนน้ำเสียงสั่นไหว แต่ไม่นาน เขาก็เรียกสติกลับคืนมาได้ เจ้าตัวกระแอมไอสองสามครั้ง เพื่อกบกวนความอึดอัดใจ ชินเฟิง ในเมื่อเธอครอบครองตาสัญลักษณ์ผู้ใช้พลังเลเวล G แล้ว ก็เป็นธรรมดาที่เธอจะสามารถไปสู่ในแนวหน้าได้ แต่ผู้อำนวยการเติงได้ออกเดินทางไปก่อนแล้วนะ ฉันกลัวว่าเธอจะติดตามทีมของเขาไปไม่ทัน ชินเฟิงรับตาสัญลักษณ์กลับคืน เขาพยักหน้าแสดงออกว่าเข้าใจ เรื่องนั้นอาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ เพราะผมมีรถศึกเป็นของตัวเอง เชิงเฉาบนในใจว่าฉันจะไม่เป็นห่วงเธอได้ยังไง แต่ก็เราทราบดีว่าเขาไม่สามารถหยุดชินเฟิงได้ เฮ้ย ก็ได้ ฉันอนุมัติวันหยุดให้เธอ แต่เธอจะต้องกลับมาภายในหนึ่งเดือน และเธอห้ามพลาดการเข้าร่วมในสวนล่าใบไม้ผลิเด็ดขาด หนึ่งเดือนต่อจากนี้คือประเพณีร่วมทดสอบของทั้งห้าเขต เมื่อคิดถึงความแข็งแกร่งของชินเฟิง ที่จะสำแดงออกไปต่อหน้าทุกคน เชิงเฉาก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้น ไอเด็กตรงหน้าเขา มันก็บ้าจริง แต่ก็นับว่าเป็นอัจฉริยะเช่นกัน เพียงเริ่มการเรียนการสอนไปได้แค่ไม่กี่วัน ก็สามารถทะยานขึ้นไปอยู่ในเลเวล G ได้แล้ว ไหนจะผ่านการรับรองผู้ใช้พลังอีก แบบนี้ถ้าชินเฟิงไปยังสวนร่าใบไม้ผลิเขาจะไม่ระเบิดพลังไล่ฆ่าทั้งสี่ทิศ และบทขยี้สถาบันอื่นๆ จนราบคาบเลยหรอกหรือ ในปีนี้แหละ เขตฉินเปยจะต้องทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าอย่างมิอาจมีผู้ใดต้านทาน เข้าใจแล้วครับอาจารย์ ต่อมาฉินเฟิงก็ออกจากห้องเรียนไป แต่นักเรียนคนอื่นๆยังทึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ สักพักข่าวที่ว่าก็แพร่กระจายไปทั่วโรงเรียนอย่างรวดเร็ว ว่ามีนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งสามารถผ่านการรับรองผู้ใช้พลัง และได้รับการอนุญาตให้เดินทางไปยังแนวหน้า แต่ในไม่ช้า พวกเขาก็พบว่าไม่ใช่ฉินเฟิงเพียงคนเดียวที่สามารถทำแบบนี้ได้ มันยังมีอีกคนหนึ่งเป็นโจฮาวจากคาร์ดผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ และบางคนยังกล่าวว่าโจฮาวกับฉินเฟิงน่ะเป็นเพื่อนกัน แต่นั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะอัจฉริยะก็ต้องมีเพื่อนเป็นอัจฉริยะสิ ยังไงก็ตาม ฉินเฟิงกับโจฮาวต่อสู้มาตลอดทั้งคืน ดังนั้นทั้งสองจึงตัดสินใจพักผ่อนจนเต็มอิ่ม ก่อนจะเริ่มมุ่งหน้าสู่ทุ่งลา เนื่องจากภารกิจปราบปรามกองทัพซากศพที่กำลังก่อให้เกิดความตื่นตระหนกในสถานที่ชุมชน ได้ประกาศออกไปตั้งแต่เมื่อสองวันที่แล้ว ดังนั้นในสถานที่ชุมชนเลยเต็มไปด้วยโฆษณาชวนเชื่อ เขียนตัวอักษรใหญ่ๆว่ากำลังสรรหาผู้ใช้พลังเพื่อออกไปสู่ในทุ่งล่า และมีรางวัลตอบแทนก้อนใหญ่ให้ ช่วงเวลาหกโมงเย็น รถของฉินเฟิงกับโจฮาวก็เริ่มขับไปตามถนน รถคันอื่นๆต่างหลีกทางให้พวกเขาเพื่อเข้าสู่พื้นที่สู้รบในแนวหน้า เมื่อได้มาพบกับสถานที่ซึ่งศิลานรกเคยร่วงตกมาอีกครั้ง ฉินเฟิงก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง